ตื่นขึ้นมาเช้านี้ไม่น่าจะเชื่อเลยว่าจะมีหิมะมากมายปานนี้ วันนี้วันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2568 ตอนเช้าๆ วันนี้พาเที่ยวพาชมพาดูหิมะหรือดูสโนว์ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นาน เพราะว่าอุณหภูมิ ตราบใดที่อุณหภูมิที่อุ่นขึ้น อุ่นขึ้นนี่ หิมะที่เรามองเห็นนี่ก็จะหายไปพร้อมกับสายลมและแสงแดด อยู่ได้ก็ไม่นาน ไม่ต้องไปกวาดยาก เพราะว่าวันนี้วันที่ 2 เมษายน 2 เมษา ก็จะหายไปพร้อมกับสายลมและแสงแดด ช่วงนี้พาชมพาดูหิมะ เมื่อคืนนี้ตกหนักพอสมควรอยู่ ท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้พาชมพาดูหิมะ จะเดินไปเรื่อยๆ ดูที่ติดอยู่หลังคารถเห็นไหม <laughs> ติดอยู่หลังคารถนี่ หนาวขาวเย็น วันนี้คิดว่าน่าจะไม่นาน เพราะว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ อุณหภูมิอุ่นขึ้นประมาณ 2-3 องศานี่เมื่อใดก็ หิมะที่เราเห็นนี่ก็จะหายไปพร้อมกับสายลมและแสงแดด ตอนนี้ตอนเช้าๆ วันที่ 2 เมษายน แต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าถ้าตราบใดยังไม่มีลม ถ้ามีลมมาก็ลมพัดลมเพนี่ถึงจะหนาว พาเที่ยวพาชมพาดู หลายๆ คนก็อยากจะดูแถวทางบ้านเราประเทศไทย ประเทศที่ร้อนๆ อยากจะดูหิมะขาวๆ หนาวๆ เย็นๆ หลายๆ คนก็อยากจะได้ <laughs> อยากให้ประเทศไทยมีหิมะตก โอ้ อย่าให้มันตกเลย มันหนาวแล้วไม่มีที่อยู่ หนาวแล้วก็หนาวมากนะ อุณหภูมิติดลบ 17-18 องศา ยังไม่อยากพากันอาบน้ำ <laughs> ทางนี้ทางต่างประเทศเขานี่ ชิวๆ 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 เขา ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ พามาชมมาดู มาดูมาชมมาดูหิมะขาวหนาวเย็นในต่างประเทศ คิดว่าน่าจะอยู่ได้ก็ไม่นานหรอก เพราะว่าอุณหภูมิ ตราบใดที่อุณหภูมิอุ่นขึ้นมานี่ก็หิมะนี่ก็จะหายไปพร้อมกับสายลมและแสงแดด ตราบใดที่ยังอุณหภูมิยังไม่อุ่นขึ้นมานี่ ถ้าอุณหภูมิอุ่นขึ้นมานี่ก็คือ คิดว่าน่าจะไม่มีนะ คิดว่าน่าจะไม่มี เพราะว่า วันนี้พาชมพาดูหิมะขาวๆ หนาวๆ เย็นๆ ในต่างประเทศ พาชมพาดูหิมะขาวๆ หนาวๆ เย็นๆ หลายๆ คนก็อยากจะดูว่ามันเป็นยังไง ขาวๆ หนาวๆ เย็นๆ นี่ พาชมพาดูหิมะในต่างประเทศขาวๆหนาวๆเย็นๆในบริเวณกว้างๆนี่ อยากจะรู้อยากจะเห็นขาวๆหนาวๆเย็นๆอันมันเป็นยังไง อุณหภูมิติดลบนี่มันเป็นยังไง